หัวใจก็ โอเคอะ เบาหน่อยเบาหน่อยอายเขาอยู่เบานิดนึงก็โอเค
เป็นไงอะไรขนาด
เอาจะเอาคนไหนล่ะ ยูจะหมายถึงคนไหนยูต้องถามระบุคนนะ
KPN น่ะ
KPN ขายคุณกรณ์เหรอ ถามถึงคุณกรณ์เหรออ๋อพี่บี้อ๋อบี้ใช่ไหมคะก็โอเคค่ะเรื่อยๆดียังไม่ถึงขนาดสวีทหวานแต่ว่าก็ดูอ่ะตอนนี้ก็ดูอ่ะตอนนี้ก็ดูก็
ก็ลงภาพเกี่ยวก้อยกันแล้วเนาะ
แตะมือนาง ไม่จับไงไม่จับมือแตะแค่นี้พอ ก็อันนั้นเป็นแบบ action ถ่ายรูปสวยคือว่าเอาจริงๆนะถ้าเรื่องกอดเนี่ยสำหรับกิฟทุกคนต้องไม่ถือสานะคะเพราะว่ากิฟเป็นชะนีกอดผู้ชายได้หมดเพราะว่าเข้าใจไหมเพราะว่าเราเป็นคนสนิทกับแบบมีเพื่อนผู้ชายเยอะอะไรเงี้ยเหมือนเวลากิฟเจอใครเงี้ยกิฟจะทักทายแบบฝรั่งหน่อยแบบเอ้ย how are you อะไรเงี้ยกอดเป็นไงสบายดีไหมคือเราไม่ได้คิดถึงแบบ เชิงชู้สาวอันนี้ต้องพูดก่อนถ้าใครรู้จักกิฟหรือว่าตามกิฟตลอดจะรู้ว่าแบบกิฟเป็นสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนอาจจะมองว่าเฮ้ยอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอย่างตอนนี้ถ้าจะให้บอกก็คือเรียนรู้กันก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็ดูก็เห็นเขาแมนดีเราก็เลย เริ่มใจอีแม่ใจบดีจ้า ใจอ่อนนิดนึงจ้าก็ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะดู เพราะว่าก็เหมือนน้องๆมีเพื่อนแล้วก็ไม่ใช่สไตล์เราอะนะเราสไตล์แบบนอกแบบฝอเนาะทุกทีเราเป็นสไตล์แบบแบบแชร์ฟอร์อย่างเงี้ยนี่มาช่วยเอาช่วยเราก็ไม่งงนิดนึงจีนมาก็งงนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เขาก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ก็แน่อยู่ประมาณนึงอะกล้าดีอะก็กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนี้ก็น่าจะใช่แต่ว่าวันข้างหน้าไม่รู้แต่ณวันนี้ขอตอบแค่ณวันนี้ละกันนะวันไม่แน่อาจจะอาทิตย์หน้ามาถามอาจจะฟรูไปแล้วก็ได้อันนั้นเราไม่รู้แต่ถ้าณวันนี้ถามกิฟเนี่ยก็คือดีโอเคมัน เพื่อนค่ะแต่ว่าดูอยู่เข้าใจปะคือยังเป็นเพื่อนยังไม่ถึงเป็นแฟนถ้าเป็นแฟนจะบอกก็อย่างที่บอกเพิ่งแบบไปออกเดทจริงจังขนาดไปออกเดทก็คือมีเพื่อนไปด้วยอีก2คนนะเพราะว่ากิ๊บเป็นสายแบบต้องมีเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยกินโจ๊กไง แต่งเต็มกินโจ๊กไงใช่เรื่องปะล่ะชวนไปกินโจ๊กแล้วตัวเองก็ไม่กินไงกิ๊บก็โอเคก็แต่เขาก็แบบ คือด้วยความที่เขาเพิ่งกลับมาจากจีนวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีเวลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปทำได้แค่นั้นก็ไปกินโจ๊กที่แลนด์มาร์คอะไรเงี้ยแต่ก็น่ารักดีก็คือ เอาง่ายๆก็คือบี้เป็นความแปลกใหม่อะค่ะเป็นความแปลกใหม่ของชีวิตนะคะเพราะว่าไม่ค่อยถนัดกับอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ตรงๆซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน่าเอ็นดู
แล้วเราชอบไหมล่ะคะชอบไหม
ก็น่าเอ็นดูนะ you ไม่เอ็นดูเหรอ <laughs> หุ่นแซ่บมากเลยเด็กคนนี้ น่าเอ็นดูประมาณนึงเลยค่ะ